แท็กซี่พาแดกวันนี้ เราจะเปลี่ยนหมวดเสียงเป็นหมวดกระเทยนะครับ เพราะบางท่านติดใจนะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
สวัสดีค่ะ แท็กซี่พาแดก วันนี้จะพามาแดกก๋วยเตี๋ยว ป้าชิ้น เตี๋ยวต้มยำนะคะ มาจากเส้นสามโคก เข้าซอยโรงพักนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณสองร้อยเมตรนะคะ จะเจอเนี่ยนะคะ หน้าตาหน้าร้านนะคะ ป้าชิ้นเตี๋ยวหมูต้มยำนะคะ นี่นะคะ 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 เข้ามาจะเจอป้ายป้าชิ้นเลยนะคะ ร้านนี้ขายมานานแล้วนะคะ บรรยากาศดีค่ะ แท็กซี่พาแดกวันนี้ พามาข้างในนะคะ บรรยากาศ ดูนะคะ บรรยากาศทุ่งนานะคะ นี่นะคะทางเดินนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ป้ายบอกนะคะ ย้ายมาจากหน้าวัดนะคะ บรรยากาศทุ่งนานะคะ มีต้นไม้ต้นมะพร้าวนะคะ นี่นะคะทางเดินนะคะ บรรยากาศดีนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะทางเดินนะคะ ทางเดินนะคะ ทางเดินนะคะ ร้านนี้หยุดทุกวันศุกร์นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศดีนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มีที่วัดอุณหภูมิด้วยนะคะ เดี๋ยวขอวัดก่อนนะคะ โอเคยังไม่ว่าค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศภายในร้านก่อนนะคะ นี่นะคะลูกชิ้นปิ้งค่ะ อร่อยค่ะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ ต้มยำมะนาวมีนะคะ อร่อยค่ะ นี่นะคะ ราคาค่ะ นี่นะคะ มีน้ำแข็งใสด้วยนะคะ นี่ค่ะน้ำแข็งใสค่ะ ข้าวคลุกกะปิก็มีนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูของที่เราสั่งได้นะคะ
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยอะไรผมลืมราคาไปแล้ววะ ข้าวคลุกกะปิ
เดี๋ยวเราไปชิมอาหารที่เราสั่งนะคะ นี่นะคะข้าวคลุกกะปิสามสิบบาทค่ะ เส้นหมี่ต้มยำมะนาวอร่อยนะคะสามสิบบาทค่ะ ลูกชิ้นไม้ละสิบบาทนะคะ หวานเย็นถ้วยละยี่สิบบาทค่ะน้ำแข็งใสนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูเมนู นี่นี่นะคะเมนูอาหารค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ อีกแผ่นหนึ่งนะคะ ไม่มีอะไรดีที่สุดเท่าเป๊ปซี่ นี่นะคะ รับประกันค่ะร้านนี้อร่อยค่ะชิมดูหมดแล้วนะคะ แท็กซี่พาแดก พิมพ์ ค้นหา บุญเหลือดอกทองไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะบุญเหลือโกยทองนะคะ ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหนึ่งสี่ แปดแปดเก้าแปด แท็กซี่พาแดก ขอบคุณครับ ติ๊กต็อกก็ดูได้นะครับมีอะไรแนะนำร้านค้าได้นะครับขอบคุณครับแท็กซี่พาแดก